ลุ้นอันนี้ภาวนานะอันนี้เทคนิคยังไม่ชัดภาวนาถ้าเบรก
ค่ะ
1,670 ก็จะมี Jingle Bell Rally
ค่ะ
ไปนู่นเลยนะไปอีก100 จุด1,780
ถ้าผ่าน1670ได้
ใช่ครับมีลุ้นนะมีลุ้น 60-40 เพราะว่า
อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจออกมา ดีมากๆนะครับจากการท่องเที่ยวจากการส่งออกคงมาลุ้นกันที่
ค่ะ
1,670 แล้วแหละ
ไปต่อที่1670เหรอคะพี่กฐิน
มากกว่านั้นก็ 1,670 ลุ้นอันนี้ภาวนานะอันนี้เทคนิคยังไม่ชัดภาวนาถ้าเบรก
ค่ะ
1,670 ก็จะมี Jingle Bell Rally
ค่ะ
ไปนู่นเลยนะไปอีก100 จุด1,780
ถ้าผ่าน1670ได้
ใช่ครับมีลุ้นนะมีลุ้น 60-40 เพราะว่า
อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจออกมา ดีมากๆนะครับจากการท่องเที่ยวจากการส่งออกแบงก์ชาติมาถูกทางจริงๆต้องยอมรับถ้าหุ้นขึ้นไม่มีหุ้นนี่
ค่ะ
ปวดใจเลยนะแล้วจะน้ำตาไหลเลยก็คือ
อ่า
หุ้นขึ้นแล้วนะหุ้นในพอร์ต <laughs> มันแดงต่อเป็นกันเยอะนะครับอันนั้นเป็นกันเยอะต้องฝึกนะครับต้องฝึกอัปเดตให้พอร์ตมัน
เออ ค่ะ
ทันสมัยหน่อยนึง
ค่ะ
นะครับแล้วตัวไหนน่าสนใจ
ใช่
ยังคงมอง การเคลื่อนไหวของปูนใหญ่ได้สวยงามมากแข็งแรง นะครับที่ผ่านมาปูนใหญ่ลงมาจาก 470 ให้ดูภาพนะครับเป็นผลมาจากการ
อืมค่ะ ของต่ำสุด
demand ที่หายไปเลยจากการที่จีน
ค่ะ
ล็อกดาวน์ประเทศ นะครับก็เลยทำให้ราคาปิโตรเนี่ย spread หายไปเลย รุนแรงถึงขนาดที่ปูนใหญ่จะเอาลูกเข้าตลาดก็ขอเลื่อนอ่ะ
อืมค่ะ
มัน เอา IPO เข้ามาก็เละอ่ะ ขอเลื่อนให้มันเหมาะสมก่อนนะครับแล้ว
ครับ อืม
ตรงนี้เริ่มตีกลับเพราะว่า ปูนใหญ่เขาผูกanalyst meeting ของไอล่าเราไปคุยเนี่ยเขาหวังอย่างเดียวเลยคือเรื่องของจีนว่าจะคลายล็อกดาวน์ นะครับซึ่ง
อืม
ฮ่องกง อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเป็นกรุ๊ปเนี่ยเข้าไปได้แล้ว
อ่าค่ะ
เริ่มเปิดเมืองแล้วฮ่องกง
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าฮ่องกงประสบความสำเร็จเดี๋ยวจีนก็ต้องเปิดตาม นะครับซึ่งจุดนั้นเนี่ย ปูนใหญ่ก็น่าจะกลับไป360 370ได้สบายๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มองเป็นตัวที่ turnaround ยังคงยืนยันตัวเดิม KBank
ค่ะ
เคแบงราคานี้ก็ยังซื้อได้ถูกไหมฮะราคานี้ก็ยังซื้อได้
ซื้อได้นะครับเพราะว่าเนี่ยเบรก แนวต้าน break trend line เรียบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลุ้นต่อนะครับว่าราคาประมูล
อืม
นะครับราคาประมูลของบลจ.กสิกรนะครับ
อ่าค่ะ
ว่าจะเป็นยังไง นะครับซึ่งการประมูลเนี่ยมันได้ราคาสูงสุดอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่ง โอ้แย่งกันแบบเยอะเลยอ่ะแย่งกันอยากได้กันเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นพร้อมที่จะวิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสัญญาณซื้อครั้งนี้เนี่ย
ครับ
target มันอยู่ประมาณ158 บาทเป็นอย่างน้อย